ที่นี่เขาสร้างเป็นหอคอยอาซานที่นี่สูงประมาณตึกห้าชั้นนะพี่เคยมีคนขึ้นไปแล้วก็กระโดดฆ่าตัวตายพี่
จะขึ้นไหม
<laughs> นมควายจะมีความมันแล้วก็หอมมากโอ้เสียงแต่ดังมากมันมากทุกคนโอ้เขาจะไปเปิดฮีตเตอร์ให้เราเพราะตอนนี้ทุกคนดูเจ็ดองศานะฮะ
เปิดแก๊สแล้วก็ปั๊บแล้วเขาจะไม่ลมแก๊สเราเหรอ
อะไรนะครับพี่
เขาจะไม่ลมแก๊สเราเหรอ
ลมแก๊สอะไรลมแก๊สอะไร
ลมแก๊สอ่ะ
ไม่หรอก
เที่ยวไปฝันในสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิตไปตอนใจยังฟีดโลเคชั่นสุดฮิตไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
บีฟิช กรือโป๊ะเมืองนรา
มาเขาบอกว่าเช้าๆเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดครับเพราะว่าเช้าๆเนี่ยเขาบอกว่าทานเยอะๆนะครับ
ครับผมขนมปังชุบไข่
ชุบไข่ชุบไข่ชุบไข่
อ่าอ่าแล้วก็มีแยมแยมต่างๆอันนี้ก็แยม
เออ
<laughs> แยมแยมอินเดีย
หนึ่งสอง
อร่อยดี
ตอนนี้กองทัพเดินด้วยท้องแล้วพร้อมครับเอากล้องแล้วออกเดินทางกับหนังสือเดินทางครับ
มันเติมพลังชีวิตและจิตวิญญาณผลักดันให้ตัวตนมีกำลังฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาที่คอยมาทับถม
มันเชิญมาลงมาเปิดมุมมองมาเปลี่ยนชีวิต
อ่ะ
นมควาย
พี่ปูชอบกิน
ชอบกินนมควาย
ที่นี่ผม
ขอสั่งให้อันนึงได้ไหม
ได้ได้นมควายจะมีความมันแล้วก็หอมมากเดี๋ยวเราลองกินดูที่นี่เขาจะใช้เขาจะใช้โอ้เสียงแต่ดังมากมันมากทุกคนไฮไลท์ทุกคนดูนี่วิธีการทำของเขานะฮะมีการทำให้ชามันนุ่มขึ้นฟองโอ้ทุกคนดูกลิ่นนมหอมมากนี่ของแท้นะฮะทุกคน
เอาก่อนดิ
อ่ะได้พร้อมกันเลยพี่
เอาพร้อมกันนะ
สามสองหนึ่ง
หวานอ่ะ
นมเขาดีมากพี่
ฟินเลยนะจริงๆในหลักในหลักมุสลิมเราเนี่ยนมควายทานได้ไหม
ทานได้ครับปกติใช่ปกติทำกุรบานทำอะไรก็ได้เวลาวันอีดวันอะไรเงี้ยมันคืออะไร
ใช่ไหม
cream roll อ่าเดี๋ยวลอง cream roll อ่าโอเคบายนี่คือ cream roll นะฮะด้านในเป็นแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมนะครับทุกคนน่ากินมากพี่เชิญครับเชิญครับ โอ้อร่อยมาก นี่คือโรตีโรตีทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะฮะนี่เป็นโรตีน่าจะเป็นโรตีแบบโรตีพองๆโอ้
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่ของกินกับแกนี่ดูเขาให้ผมลองทุกคน
ในจากที่นี่เราขอเชิญ
อยู่เธอ
no เขาบอกไม่ได้อ่ะ
เขาใช้มือนะแม่แม่แม่
นี่ทุกคนดู
เขาเพิ่งเข้าห้องน้ำมานะ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> อันนี้คือสตรีทฟู้ดของแท้นี่ดูดูดูเขากินกันอย่างนี้เลยอ่ะเขาใช้มือทุกคนดูโจเล่โจเล่ brother โจเล่ลูกนะทุกคนดูโรตีโรตีเย็ดเก็บนะเอกเอกเก็บนะ
ไปตอนใจยังฟีดออกไปเที่ยวสักนิด ไม่ช้าไม่ช้าไม่สายถ้าเราจะออกกันไปตอนนี้
นี่ นี่คือโรตีอุลุอาจา นะแกงถั่วที่มันเยิ้มๆอย่างงี้
นี่แหละ
นี่นี่นี่เอาใส่นี่เอาใส่นี่
อ่าปั๊บ
นี่ อย่างงี้บิสมิลลาห์สามสองหนึ่งทุกคน หอมเครื่องเทศมากเป็นถั่วที่เข้มข้นมากๆดีมากดีมากอร่อยมาก
เธอใจจะไปสอหา
โอ้โหเดินไม่รอเลยหลังจากกินข้าวเสร็จ
กินเสร็จแล้วคึกพี่ตอนนี้ตอนนี้นะฮะ
เราข้ามมิติมาเลยนะ
ใช่พี่คือเหมือนเราอยู่คนละยุคคนละสมัยเลยอะ
เออแต่ที่สำคัญเนี่ยผมอยากรู้ว่าที่นี่เนี่ยประวัติมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่ากุตุบมีนาที่นี่เขาสร้างเป็นหอคอยอาซานได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่อัฟกานิสถานที่นี่สูงประมาณตึกห้าชั้นนะพี่เจ็ดสิบสามเมตรคือสูงมากๆด้านในก็จะเป็นบันไดคือมันจะสวยมากๆด้านในเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาให้คนเนี่ยขึ้นมานะฮะแต่ว่า มันเกิดจลาจลต่างๆเขาก็เลยไม่ให้เราขึ้นนะฮะทุกคนไม่ให้คนคนมาเที่ยวขึ้นแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องขึ้นนะดูตรงนี้มันก็สวยมากๆนะฮะทุกคนหลายคนอาจจะงงนะว่าทำไมที่นี่ถึงมีหออาซานที่ใหญ่ทั้งๆที่เราอยู่ที่อินเดียผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้ว่าจักรวรรดิโมกุลผู้ยิ่งใหญ่อะพี่ก็จะเป็นจักรวรรดิอิสลามที่เข้ามาอินเดียได้ในสมัยก่อนผมจะบอกว่าเดลีเนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในเมืองหลวงของจักรวรรดิโมกุลนั่นหมายความว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นแบบว่าชุมชนมุสลิมมาก่อนนะครับทุกคนก็เลยมีหออาซานอย่างนี้หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่ดังมากๆของ จักรวรรดิโมกุลเนี่ยก็คือทัชมาฮาลที่ทุกคนได้ยิน แล้วก็ที่นี่นะทุกคนจริงมีหลายที่เดี๋ยวเราเข้าไปครับพี่
ดิน อันนี้มันเหมือนมันเหมือนกูโบหรือว่าเหมือนสุสานอะไรไหมเนี่ย
ผมว่าผมว่าคล้ายนะพี่
แต่จริงๆแล้วตามหลักอิสลามนี้ก็คือเขาจะสร้างสัญลักษณ์หลังความตายอย่างนี้ไหม
เอาจริงๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกูโบหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าตามหลักศาสนาเนี่ยเวลาคนมุสลิมเสียเนี่ย ก็แค่ฝังใต้ดินแล้วก็อาจจะมีกูโบนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่มีการแบบตกแต่งหรือมีการแบบทำสัญลักษณ์ที่มันยิ่งยงยิ่งใหญ่อะไรในอิสลามเนี่ยก็สามารถ reuse ได้พี่ผ่านไปแบบเป็นสิบปีย่อยสลายแล้วเนี่ยก็มาฝังซ้ำที่เดิมได้เลยต่างๆจะไม่มีการแบบว่าครอบครองที่ดินแล้วใครห้ามมาแล้วฉันฝังตรงนี้ก็คืออิสลามอิสลามเป็นอะไรที่ง่ายมากครับพี่ใช่เรียบง่าย ดูดิคือแบบมันสวยมากพี่ นี่ดูนี่ดูเสาโบราณที่เราสามารถจับได้กับมือนะฮะเขาไม่ได้แบบเก็บในตู้กระจกหรืออะไรนะพี่พี่ปูคือถ้าถ่ายรูปแล้วก็เห็นหอคอยคือเป็นอะไรที่แบบแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโมกุลมากๆทุกคน
อะไรคือสัญลักษณ์ของมุสลิมที่อยู่ที่นี่
จะมีอายัดกุรอานสลักอยู่ด้วยครับพี่
ไปดูหน่อยซิ
ดูการสลักดูการสร้างดูความปราณีตของคนสมัยก่อนที่เขาแบบค่อยๆสลักอายะห์กุรอานแล้วก็มีภาษาอาหรับแล้วก็ใช้หินอ่อนหินทรายแดงอะไรต่างๆผสมผสานกันแบบยิ่งใหญ่มากอะแต่ผมอยากเห็นตอนที่เขาอาซานนะเขาบอกว่าคอคอยอาซานที่นี่มันจะเวอร์วังอลังการขนาดไหนพี่
สนับสนุนหนังสือเดินทางโดย
บีฟิช กรือโป๊ะเมืองนรา
ต่อครับ
พี่คนนี้เขาบอกว่าอายัดที่สลักด้านบนนะฮะคือซูซูเราะตุลรอห์มานอัลรอห์มาน เขาบอกองค์การอัลรอฮ์มานอัลรอฮ์มานหมายถึงผู้ทรงเมตตาการสลักชื่อพระนามของพระเจ้ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะประมาณว่าแบบว่าพี่เข้าใจไหมพี่
ว้าว
ดูสิพี่ปู
อ่านว่า
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์
ในการแกะสลักแบบมุสลิมใช่ไหมก็คือจะไม่มีรูปสัตว์จะมีเฉพาะเป็นดอกไม้เห็นไหม
ไม่มีรูปสิ่งมีชีวิตเอาง่ายๆไม่มีรูปคนไม่มีรูปอะไรต่างๆก็จะมีการแบบเขียนในอัลกุรอานซะส่วนใหญ่
อ่า เดินทางมาเยอะขนาดนี้ได้เห็นความงามหรือว่าได้เห็นวิถีชีวิตคนโบราณแบบนี้ไหม
จริงๆประเทศที่ผมไปไปมาจะเป็นโรมันซะส่วนใหญ่แอลเบเนียจอร์แดน หรือว่าตุรกีอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยเห็น อะไรอะไรประมาณแบบแนวอินเดียอินเดียอย่างเงี้ยพี่ ก็เป็นครั้งแรกๆผมก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษถามวันนี้นะครับของหนังสือเดินทางนะผมจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราเจอคนอินเดียท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งในอายะที่เขียนด้านบนนะฮะก็คือซูซูเราะห์อัลเราะห์มานนะครับทุกคนวันนี้คำถามก็คือซูเราะห์อัลเราะห์มานเนี่ยคือโองการที่เท่าไหร่ในอัลกุรอานครับ
ส่งคำตอบมาที่นี่เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า แปด สอง ผู้ที่ได้รับรางวัลเฉลยใน อี พี หน้ารับนี่เลยครับ อย่างเจ๋งเลยครับทุกคนส่งมาเยอะๆนะครับ อยากแจก
ใครตอบได้มีของรางวัลคนที่ตอบได้แล้วก็เราจะส่งของรางวัลไปถึงบ้าน Dark Fantasy Choco Chunk พี่น้องน่าจะชอบเดี๋ยวเราหิ้วไปอีก
สามอัน
สามกล่องอ่ะ
สามกล่อง
จัดไปพี่อันนี้เห็นว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องซื้อนะฮะใครมาอินเดียเนี่ยอร่อยมาก
เฉลยคำถาม อี พี ที่แล้วก็คือ ประตูสวรรค์มี แปด บานนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือ นี่เลยครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วทางเราจะติดต่อกลับไปนะครับ
จะออกกันไปตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปที่แคชเมียร์กันต่อทุกคนไปฮะพี่
ชื่นชมมาเติมพลัง
โอ้ยพี่ดิน พี่เกิดมากินอย่างเดียวใช่ไหม
แต่ผมจะบอกว่านี่คืออาหารสุดพิเศษของอินเดียเลยนะฮะ
ไม่ใช่เฉพาะสตรีทฟู้ดที่เราไปกิน
ไม่ใช่อันนั้นคือออเดอร์พี่เขาเรียกว่าไส้ปนี
ไซปานี่
นี่คือไก่กะหรี่แกงไก่กะหรี่นี่คือข้าวนะฮะนี่ก็คือโรตีนานนี่เป็นโรตีของอินเดีย
โอ้เวลาดูคลิปดีนะโอ้โอ้ตัวจริงๆเนี่ยยิ่งกว่าในคลิปอีกในคลิปเนี่ยโอ้ยธรรมดาพอมาเจอตัวจริงๆนะอร่อยทุกอย่าง
ควายก็กินนะพี่
เออควายก็กิน
ถ้ามีให้กินผมกินหมดเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปนอนบนเรือกันนะฮะ
เรือที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเรือในสมัยอังกฤษ
อืม
ในช่วงฤดูร้อนเนี่ยชาวอังกฤษเนี่ยเขาจะไปสร้างบ้านมันไม่ได้เพราะตรงนั้นมันเป็นเลคเป็นทะเลสาบแล้วเขาก็เลย หาวิธีที่จะทำเป็นบ้านตากอากาศของชาวอังกฤษที่มีโต๊ะอาหารมีที่นอนมีอะไรครบหมด
ครับพี่
แล้วเราจะนั่งเรือจิกาล่าแล้วเราก็จะล่องเรือลงไปเพื่อที่จะไปอยู่ในบ้านเรือหรือที่เรียกว่า boat house ครับ boat house เป็นยังไงติดตามต่อตอนหน้าครับว่าตอนนี้เราจะไปแคชเมียร์กัน
ขออีกแผ่นนะ
Location สุดฮิตไม่ช้าไม่ช้าไม่สายถ้าเราจะออกกันไปตอนนี้ก็เวลายังมีฝันยังไม่เป็นสี
ภูเขาหิมาลัยทุกคน ดูดิ ตอนนี้นะครับเราลงมาจากเครื่องบินออกมาจากสนามบินเรียบร้อยแล้วนะฮะเราถึงที่แคชเมียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะไกด์เรากำลังขับรถไปอยู่แล้วก็เดินทางจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเมืองของเขานะฮะที่นี่นะฮะทุกคนแบบที่พี่ปูบอกนะฮะไฟแดงไฟเขียวไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรทุกคนมีตรงมีแต่คือมานี่คือปกติเลยนะฮะของที่นี่แล้วก็บ้านเขาก็จะออกแนวยุโรปยุโรปนิดนึงเพราะว่ามันมันหนาวอะทุกคนแล้วก็บ้านก็ดูยุโรปนะแต่ถามว่ามันยังเป็นมีความอินเดียอยู่ไหมผมว่ามันก็มันก็ยังมีความอินเดียอยู่นะทุกคนดูดิทุกคนมงหมอกพี่ปูบอกว่าฝุ่นทุกคน นี่นี่ดูบ้านบ้านของที่นี่นะฮะดู
Location สุดฮิตไม่ช้าไม่ช้าไม่สายถ้าเราจะ
แล้วก็บ้านเมืองเขาสะอาดนะทุกคนสะอาดจริงๆอ่ะดูเท่าที่ผมสังเกตนะยังยังไม่ค่อยเห็นขยะ
เที่ยวไปเลยให้สุดมันยังไม่
ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเจออะไรอย่างนี้
น้ำอุ่นนะน้ำอุ่นนะ
ฟินมาก น้ำอุ่นแล้วฮะ
อ่าเรามือมือจุ่มดิมือจุ่มดิ
ไม่เอาผมไม่เชื่อ
ไม่แน่ไม่แน่
ไปแล้วไม่อุ่น
ไรไรไรไฟไฟ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมบนน้ำแล้วนะฮะก็จะเป็นโรงแรมกันหมดแล้วนะฮะเราเพิ่งถึงแล้วก็เนี่ยเรือเขากำลังยกกระเป๋าเราอยู่นะฮะจริงๆที่พักก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีแบบลายดอกๆสไตล์อินเดียนะพี่ปูทัวร์เร็วๆนะฮะ
เราเลือกห้องก่อนเลยมาถึงก่อน
โอ้หนาวมาก
เข้าไปดู
หนาวมาก โอ้
เป็นไง
ชาวว่าสวยมากไม่คิดว่าบนน้ำจะมีแบบความอลังการขนาดเนี้ย
ฮีเตอร์ฮีเตอร์ฮีเตอร์
นี่นี่ฮีเตอร์นี่เป็นโอ้นี่เป็นฮีเตอร์แบบว่าเผาไม้ใช่ไหมพี่นี่มีไม้ตั้งอยู่
ใส่ฟืนใส่ฟืนใส่ฟืน
ใส่คืออุ่นมากทุกคนเดาเอานะผมไม่รู้ว่ากี่องศานะผมว่าต่ำกว่าสิบอะ
เลขตัวเดียว
เลขตัวเดียวแน่นอนอะ
เอาเอาฟืนมาใส่นี่ฮีเตอร์ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ปั๊บนี่
เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับท่านผู้ชม
โต๊ะ
นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวอย่างหรูหรามาชาวล่อสวยมากนี่มีตู้เย็นให้ด้วย
ช้าไม่สายถ้าเราจะออกกันไปตอนนี ก็เวลายังมีฟันยังไม่เป็นสี
ยังรู้นี่มีห้องนอนนะฮะที่ที่นี่ไม่ไม่ได้มีห้องเดียวนะทุกคนนี่ double bed นะฮะนอนสองคนนี่นอนคนเดียว นอนกี่คนเนี่ยหลังนึงเนี่ย
ห้องนี้โอเคกว่าไหม
นี่สวยนะ
เออเลือกเลย
โอเคโอเค โยนแล้ว
เที่ยวแต่ฟันที่สุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิต
เขาจะไปเปิดฮีตเตอร์ให้เราเพราะตอนนี้ทุกคนดูเจ็ดองศานะฮะหนาวมาก
เปิดแก๊สแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดไหมเนาะแล้วเขาจะไม่ลมแก๊สเราเหรอ
โอ้ อะไรนะครับพี่
เขาจะไม่ลมแก๊สเราเหรอ
ลมแก๊สอะ
ลมแก๊สอ่ะ
ไม่แล้วมั้งอุ้ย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 
โอ้ติดแล้วมันเหมือนอันนี้เลยเหมือนตะเกียงเจ้าพายุอ่ะอันนี้มันตะเกียงเจ้าพายุนี่เฮียเป็นไงห้องดิน
อ่ะ ห้องสวยห้องสบายมากพี่
นะ แต่ที่นี่มันมีร้านสะดวกซื้อไหม
ที่นี่ไม่มีพี่รอบๆข้างเป็นน้ำหมดเลย
ถ้ามีเนี่ยผมว่าออกไปหาซื้ออะไรกินไม่ได้
โรงแรม
มีอะไรกินไหมเนี่ย
อยากจะออกไปอ่าพี่พูดอย่างนี้ผมพกขนมมานี่ดูนี่พี่ปูอยากกินอันไหนฮะนี่นี่เป็นกระโปะเป็นของดีจากจังหวัดผมเลยนราธิวาสจริงๆเขาเขามีเขามีในเซเว่นด้วยนะพี่
ฮะ บอกว่านาราธิวาส เหรอ
กระโปะคือข้าวเกรียบปลาทอดผมชอบรสรสชาติเนี่ยจะเป็นรสรสรสเผ็ดเอาจริงๆนะเราต้องให้ความสุขกับตัวเองบ้างพี่สโลแกนนะฮะพี่ be fish be happy พี่เจ๋งนะพี่ทุกอย่างมันต้อง perfect เราเที่ยวต้องตามแผนทุกอย่างปล่อยๆบ้าง
อืม ปล่อยปล่อยมันไป
สบายๆ be fish be happy อย่างผมคนนราธิวาสเนี่ยผมจะรู้เลยว่าเนี่ยเขาใช้ปลาของสามจังหวัด
อืม อืม
ใช่สามจังหวัดปลามันจะอร่อยแล้วก็สร้างอาชีพให้คนที่บ้านเราด้วยคนสามจังหวัดคือดีมาก
อืม
โอ้ได้กลิ่นเลยอะรสต้มยำกุ้งตัวเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นเขากุลมาร์กแล้วก็จะขึ้นกระเช้าไปแล้วก็จะมองเห็นยอด เคทู
มีมีกระเช้าด้วยเหรอพี่
มีครับเขาเรียก
ขี่ม้าด้วยฮะ
เขาเรียก cable car ขี่ม้าเนี่ยเราจะขี่ม้าเพื่อไปขึ้นกระเช้าเตรียมพบกับยอดเขาที่สูงที่สุดอันดับสองนะของโลกยอดเขา เค ทู ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ายอดเขา เค ทู เป็นยังไงความสวยงามและก็การผจญภัยของพวกเราเนี่ยยังไม่จบครับยังมีอีกหลาย อี พี หลายทริปกับการเดินทางของหนังสือเดินทางครับ
ฝันในสุดมันยังไม่หยุดเวลาชีวิต
อร่อยจริง
ไปตอนใจยังฟรี location สุดฮิตไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าถ้าเราจะออกกันไปตอนนี้ก็เวลายังมีฟ้ายังไม่เป็นส
ก็รักีจะออกไปทริปไปจองความฮิตไปดูโลกกว้างบ้างใกล้ไม่ไกลแค่ไหนแต่สำหรับใจมันอยู่ข้างๆบ้าน วันนี้อยู่ในที่แคบ
อันนี้แหละเราอยู่แบบนี้จริงๆนะ
Done Done โอเค thank you
แค่นี้นะ
ให้เราดู
โอ้ยเราดูโอ้ยติดให้เราแล้วก็แล้วเนาะหมดยังนี่
ยังยัง
โอ้
<laughs> ผมหวงไงพี่
ย คือโป๊ะมันดีสำหรับการเดินทางเนาะ